ช่วงนี้เริ่มไหลบ้างแล้วนะฮะ
ครับเริ่มไหลได้บ้างแล้วครับทางแยกลำสาลีทางด้านรามคำแหงหัวหมากตรงนั้นเริ่มออกได้แล้วครับตรงนั้นก็ค่อนข้างจะคลี่คลายขึ้นครับตอนนี้
ครับจุดไหนที่ยังวิกฤตหนักอยู่ฮะเท่าที่ดูอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังตอนนี้ทั่วๆไปคือว่าบนทางด่วนได้ส่วนหนึ่งนะครับเนื่องจากพื้นราบไปไม่ได้สะดวกเพราะนั้นบนทางด่วนเนี่ยที่จะลงมาทางพื้นราบเนี่ยก็จะติดขัดบนทางด่วนก็หลายๆจุดครับผม
ครับ อ๋อบนทางด่วนติดหลายจุดเหมือนกัน
ครับผมครับ
เพราะลงไม่ได้ถูกไหมฮะ
ครับผมครับ
แล้วบนเส้นทางด่วนหลักต่างๆไปแจ้งวัฒนะไปดาวคะนองจุดโน้นจุดนี้เป็นไงฮะ
ตอนนี้ก็เริ่มไหลได้แล้วครับ
เริ่มไหลได้นะฮะ
ครับผม
คาดว่าเราจะคลี่คลายเนี่ยอีกสักกี่ชั่วโมงฮะ
ก็ผมว่าตอนนี้ก็เริ่มเคลื่อนตัวไปได้เรื่อยๆนะครับดูจากหลายๆจุดนะครับตรวจสอบจากทางด้านทุกจุดทุกแยกนะครับ
ครับ ฮะ
ท่านรองวศักดิ์ได้กำลังสอบถามทุกแยกว่าตอนนี้แยกไหนที่ยังมีปัญหาอยู่ส่วนใหญ่เริ่มเคลื่อนตัวได้แล้วนะครับ
ครับ ครับมันมีต้นไม้ล้มอยู่จุดหนึ่งเคลียร์ไปแล้วใช่ไหมที่สามเสนฮะ
ครับผมครับครับผมครับ
อันนั้นต้นไม้ล้มทับรถประจำทางและ
ครับ
รถฟอร์จูเนอร์
ครับ
อันนั้นเคลียร์ออกไปแล้วนะฮะ
ครับก็ให้เจ้าที่ไปเรียบร้อยนะก็แจ้งทางกทมไปแล้วครับตรงนั้นก็ดูแลเรียบร้อยครับ
ครับ ท่านผู้การมีคำแนะนำอะไรกับประชาชนในเย็นวันนี้ไหมฮะ
ตอนนี้นะครับก็คง ฟังนะครับฟังข่าวสารติดตามข่าวสารในเรื่องของดินฟ้าอากาศพยากรณ์อากาศนะครับโดยเฉพาะฝนตกในช่วงเวลาเย็นเร่งด่วนเลยนะครับ
ครับ
อยากจะฝากว่าถ้าไม่มีธุระปะปังในเรื่องของงานสำคัญงานอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็
อืม
ถ้าเห็นฝนฟ้ามันจะตกหนักแล้วเนี่ยก็ทยอยกันกลับดีกว่าครับในช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยถ้าตกลงมาอย่างนี้เนี่ยปริมาณรถเข้าออกเช้าเย็นมันหนาแน่นอยู่แล้ว
อืม
เมื่อรถเคลื่อนตัวได้ช้าเนี่ยก็ อาจจะเกิดปัญหาการจราจรกระทบต่อเนื่องนะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นก็เตรียมรถเตรียมอะไรให้พร้อมนะครับที่ปัดน้ำฝน
อืม
ระบบเบรกนะครับยางรถอะไรต่างๆถ้าเป็นวิสัยไม่ดีก็จอดหลบก็ดีกว่างั้นจะเกิดอุบัติเหตุในเรื่องการชนท้ายกันนะครับ
ฮะ คือถ้าเย็นเนี่ยฝนเริ่มตกมีคำแนะนำให้ทยอยกลับไหมฮะท่านผู้การฮะ
เป็นระยะกันสักหน่อย ครับก็ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าไม่มีธุระอะไรนะครับ ก็ดูสภาพดินฟ้าอากาศเพราะว่าช่วงเนี้ย ติดตามข่าวพยากรณ์ของกรมอุตุไว้หน่อยดีกว่าเพราะว่าสภาพดินฟ้าอากาศเราเป็นห่วงเรื่องน้ำท่วมขังซึ่งมันระบายลงไม่ทันแล้วนะครับเวลาตกหนักๆถ้าตกเกินที่ความสามารถตามที่ทางกรุงเทพมหานครเขาบอกเอาไว้นะครับ
เอาละฮะตอนนี้ขณะนี้รองผู้บัญชาการนครบาลก็บัญชาการอยู่ที่บก.02 นะฮะ
ครับผมครับท่านรองศักดิ์ได้ก็อยู่กับผมครับตอนนี้
เอาละครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าจะเรียนถามท่านอีกทีนะฮะขอบคุณครับผู้การครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ เช็คจากบกจรแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวจะไปที่กรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไร เมื่อสักครู่ท่านผู้ชมคงจะฟังทันนะฮะว่าน้ำท่วมเสมอฟุตบาทในหลายจุดขนาดไหนยังไง อย่างเช่นศรีนครินทร์จากกรุงเทพกรีฑาถึงแยกลำสาลีเสมอทางเท้าทั้งสองฝั่ง นะพระราม 6ทิปโก้ถึงซอยเศรษฐศิริในช่องซ้ายมีน้ำท่วมสูงระดับทางเท้าทั้งสองฝั่ง พระราม 6จากปฏิพัฒน์มุ่งหน้าแยกด่านระนองไปลงกลองน้ำรถติดขัดทั้งสองฝั่ง นะ วิภาวดีขาออก ทั้งขาเข้าขาออกนะฮะในช่องทางคู่ขนาน ช่วงลงด่วนดินแดงถึงสโมสรทหารบก ท่วมสูงระดับทางเท้านะฮะและในช่องทางด่วนก็มีท่วมขังเช่นเดียวกัน ล่าสุดวิภาวดีเนี่ยนะฮะช่วงลงดินแดงถึงสโมสรทหารบก รถเล็กผ่านลำบากมากแต่ว่าขณะนี้เริ่มคลี่คลายนะครับ ในช่องทางคู่ขนานวิภาวดีเนี่ยมีน้ำท่วมสูง40เซนนะฮะส่วนช่องทางด่วน30เซน ระยะทางยาวประมาณสัก400เมตร การจราจรหนาแน่นติดขัดหยุดนิ่งเนี่ยนะฮะ แจ้งวัฒนะจากใต้ทางด่วนแจ้งวัฒนะไปห้างเซ็นทรัลช่องทางซ้ายมีน้ำท่วมสูงระดับทางเท้าการจราจรหนาแน่นติดขัด ลาดพร้าวขาออกจากลาดพร้าว75ถึงบิ๊กซีน้ำท่วมสูงเสมอทางเท้า ลาดพร้าว85ถึง95มีน้ำท่วมสูงเสมอทางเท้าทั้งสองฝั่ง การจราจรจากลาดพร้าวจากแยกรัชดามุ่งหน้าแยกมหาดไทยรถติดขัดหยุดนิ่งอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ ลาดวิถีแยกอู่ทองในถึงแยกการเรือนมีน้ำท่วมสูงระดับทางเท้าทุกช่องทางทั้งสองฝั่ง แยกสังฮีถึงสะพานกรุงธน มีน้ำท่วมขังหนึ่งช่องทางซ้ายสูงระดับทางเท้าการจราจรติดขัดหยุดนิ่ง เราไปที่ท่านรองผู้ว่าวัลลภสุวรรณดีนะฮะสวัสดีครับรองวัลลภครับ
สวัสดีครับคุณสรยุทธครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ครับปริมาณน้ำฝนขนาดไหนฮะถึงระบายไม่ทันเลยฮะวันนี้ฮะ
วันนี้หนักมากนะครับในตกทั่วกรุงเทพมหานครโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ100กว่ามิลด้วยกัน110มิลลิเมตรนะครับ
ครับ
โดยช่วงยิ่งในกรุงเทพชั้นในก็ได้ยินคุณสรยุทธได้กรุณาเรียนต่อท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ
ครับ
ขนาดน้อยที่สุดดูจะเป็นแถวลาดพร้าวนี่ยังถึงตั้ง70กว่ามิลลิเมตรเลย
ครับ
นะครับเขตพระนครนี่91มิลลิเมตรครับ
ครับ
ก็ต้องเรียนนะครับต้องเรียนคุณสรยุทธและทุกท่านท่านผู้ชมที่เคารพว่า ในระบบระบายน้ำของกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยเราก็ทำงานได้นะครับอย่างดีในกรณีที่ฝนตกไม่ได้หนักเช่นนี้
อืม อืม
คือถ้าเป็น60มิลลิเมตรเนี่ยเราก็คงระบายได้ทันทีไม่มีน้ำท่วมขังแต่คราวนี้ดังตัวเลขที่ได้เรียนไปแล้วเนี่ยเรามีน้ำท่วมขังทั้งหมดเนี่ยเมื่อฝนหยุดตกแล้วนี่29จุดนะครับแต่ตอนนี้แห้งแล้ว
เชิญท่านรองไล่เลยฮะ ครับ
แห้งไปแล้ว9จุดนะครับ
แห้งไปแล้ว 9นะฮะ
ซึ่งก็คงทยอยแห้งไปเรื่อยๆก็คงจะใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
คงจะสามารถแห้งได้หมดนะครับคราวนี้ก็บังเอิญเป็นช่วงที่เลิกงานพอดีเห็นท่านสรยุทธรายงานไปว่าก็การจราจรก็ติดขัดก็รู้สึกก็เป็นในกรุงเทพมหานครนี่เวลาฝนตกไม่ว่าจะน้ำท่วมไม่ท่วมก็ติดอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ฝนหยุดแล้วแล้วก็ฝนเริ่มหยุดแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
กลุ่มเมฆผ่านไปแล้ว เรากำลังรอการคลี่คลายของอีก20สายถูกไหมฮะ
20 จุดครับ จุดหนึ่งก็ไม่เยอะฮะอย่างบางจุดก็แค่100
20จุด
เมตรประมาณ300 เมตรบ้างอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าคงจะระบายลงได้เร็วนะฮะ
อืม
ซึ่งก็ตอนนี้ระบบระบายน้ำก็ทำงานเต็มที่อุโมงค์ที่จากนครแสนแสบไปพระราม 9ก็ทำงานเต็มที่นะครับเราก็สูบน้ำออกเมื่อเช้าท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรและกับผมเอง
ครับ อืม
ก็ยังได้ไปตรวจการทำงานของ ปากทางระบายน้ำอยู่ที่บริเวณบางนาเดินถนนสรรพวุธเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปที่คลองสองทุกอย่างก็เดินหน้าเรียบร้อยดีครับ
คือก่อนหน้านี้อาจจะมีข้อสงสัยว่าเหมือนกับว่าน้ำจากถนนมันผลักดันออกสู่คลองไม่ได้คือคลองเนี่ยน้ำก็ยังน้อยมากมันเป็นปัญหาเลยฮะ
ก็อย่างที่เรียน คืออย่างนี้การเอาน้ำนี่เราลงได้หลายทางนะครับคือทางอุโมงค์ด้วยทางคลองด้วยคราวนี้อันไหนก็ตามที่มีเส้นทางการจราจรที่ใกล้กับคลองก็ลงคลองซึ่งสำนักการระบายน้ำโดยนโยบายของท่านผู้ว่าเนี่ยแล้วโดยคำบัญชาด้วยเนี่ยเราก็พร่องน้ำในคลองอยู่แล้วช่วงนี้นะอย่างที่คุณสรยุทธเรียนก็ถูกต้องแล้วจะเห็นว่าน้ำในคลองเราลดลงเนื่องจากว่าเรารอรับน้ำฝนอยู่
ครับ ครับ ใช่ฮะ
แต่บางจุดนี่ก็ลงคลองแต่บางจุดนี่เราลงอุโมงค์เลยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
อุโมงค์เนี่ยวันนี้ตอนบ่ายได้ทำงานถูกไหมฮะ
โอ้ยทำตลอดเวลาครับ
เพราะอุโมงค์มันจะเอาน้ำออกเร็วมากแบบปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดออกไปเลยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับอุโมงค์พระรามเก้าเป็นตัวอย่างอาทิฮะ
ตรงลงว่าก็ได้เปิดใช้งาน
เปิดมาตลอดครับไม่เคยปิดอุโมงค์ครับเมื่อเช้าเราก็ตอนนี้อุโมงค์นี่ เราระบายน้ำออกได้เร็วมากนะครับแล้วในหลายจุดด้วยกันพื้นที่ครับ
ครับ อย่างวิภาวดีเนี่ยวันนี้วิกฤตที่สุดจุดหนึ่งคือวิภาวดีสัก 300-400 เมตรช่วงลงทางด่วนดินแดงเนี่ยนะมันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นฮะมันก็ใกล้จุดที่มีอุโมงค์นะฮะ
ครับตอนนั้นหนักหน่อยฮะ 100 กว่ามิลครับ โอ้ตรงดินแดงนี่ อย่างนี้ครับอุโมงค์นี่มันก็ไปก็ถูกต้องนะครับแต่ที่ดินแดงมันหนักมากนะครับ108
ครับ
มิลนะครับสูงสุดเลย
อ๋ อ
วันนี้ครับเทเวศดินแดงนี่108 มิลอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ107 มิลครับ
อ๋อสามเขตนี้หนักสุดถูกไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับเท่าที่ผมเอาตัวเลขมาเมื่อสักครู่นี้ฮะ
ก็ขนาดลาดพร้าวน้อยที่สุดยัง70เลย
70ถูกต้องครับ
นะฮะขณะนี้ท่านรองสุดท้ายเนี่ยไล่ดูฮะ20 จุดมีอะไรบ้างฮะที่เรารอการคลี่คลายของน้ำเนี่ย
เมื่อผมมีไม่ครบนะครับนี่ยังท่วมขังอยู่ก็เป็นผลโยธิน39นี่นะครับก็ 500 เมตรนะครับถนนประชาสุขหน้าไปรษณีย์ห้วยขวางก็ท่วมประมาณ20
เอาบางจุดฮะบางจุด ครับ
เซนนะครับ
ครับ
แล้วก็บริเวณสนามเป้าที่ได้ฟังคุณสรยุทธรายงานไปแล้วก็ตรงกันนะครับ
ครับ
ถนนพระราม 6กระทรวงการคลังก็ประมาณตรงอันนี้ถนนพระราม 6บริเวณจะขึ้นทางด่วนนั่นแหละครับ
ครับ
ประมาณ400 เมตร
ครับ
นะครับแต่ที่แห้งไปแล้วก็มีถนนศรีอยุธยาก็ดีบริเวณหน้าพระรูปทรงม้าบริเวณถนนพระราม
ครับ
6จากสี่แยกตึกชัยแล้วแม้กระทั่งพระนครซึ่งตกหนัก90 มิลเนี่ยบริเวณรอบท้องสนามหลวงก็แห้งเรียบร้อยแล้วครับ
ฮะเพราะฉะนั้น
อย่างเมื่อกี้
เราจะใช้เวลาอีกสักเท่าไหร่ฮะ
ถ้าที่ดูสถิตินะฮะตัวเลขอย่างเมื่อเทียบเคียงกับเมื่อวันศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาซึ่งก็ตกหนักเป็น300 กว่ามิลนะ
ครับ
อันนั้นเราก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าก็แห้งหมดนะครับ
นะเพราะฉะนั้นภายใน 2-3 ชั่วโมงจากนี้ไปเป็นอย่างช้าน่าจะคลี่คลาย ถ้าไม่มีฝนเพิ่ม
ครับเพราะฉะนั้น คือต้องเรียนว่าเรื่องการจราจรก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ว่าเป็นเวลาเลิกงานพอดีแล้วเวลาฝนตกในผู้ขับขี่ยวดยานก็ใช้ความระมัดระวังซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ
ครับ
ก็ไม่ได้ใช้ความเร็วกันสูงก็เป็นส่วนหนึ่งของการจราจรที่แออัดด้วยครับ
ครับ
เคลื่อนตัวช้าด้วยครับและส่วนหนึ่งอาจจะว่าบางจุดที่กำลังน้ำรอระบายอยู่ด้วยครับ
ครับ เอาละครับขอบคุณมากเลยครับท่านรองผู้ว่าวัลลภครับ
ครับยินดีครับคุณสรยุทธครับสวัสดีครับ
ครับ ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะและขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะฮะฝ่าวิกฤตจราจรกลับถึงบ้าน ด้วยความปลอดภัยอีกสักครู่หนึ่งผมจะคุยกับ นักกีฬาวอลเลย์บอลนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ